ก็สวัสดีนะครับสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนรู้กันในส่วนของ อ่าเทคนิคในการแลกเรือนะครับ การแลกเรือนี้ไม่ใช่เอาเรือไปแลกกันนะครับ มันหมายถึงการกินแลกกันนะครับ ในกรณีนี้ก็อย่างที่ท่านเห็นก็คือทุกตัวในกระดานเนี่ยทั้งสีขาวและสีดำเนี่ยเท่ากันหมดเลยนะครับ ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบหรือเป็นรองกันมาก อ่าทีนี้ก็เราก็มาดูกันต่อนะครับ คือเราจะเห็นนะครับว่าตอนนี้เรือมันพร้อมแลกกันอยู่นะครับ มือที่เล่นใหม่นะครับ เห็นเรือแลกกันนะครับ ก็อาจจะแลกเลยนะครับ อ่าแลกกันเสร็จ โดยที่ไม่ได้ดูไม่ได้รู้อะไรนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้ว่าครับว่ามันผิดหรือมันถูกยังไง แต่ก็จะมาดูว่า ทำไมนะครับถึง กินแลกแล้วดีหรือไม่ดียังไง อ่าพูดมากเดี๋ยวอาจจะงงนะครับ ตรงนี้นะครับ เรือมัน อ่าจ่อกันอยู่นะครับ คลองตรงยอหญิงเนี่ยครับ มันสามารถกินได้นะครับ สมมุติว่าเป็นตาสีขาว สีขาวกินนะครับ สีดำก็กินนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นว่าสีดำจะดีกว่าสีขาวนิดหน่อยนะครับ เพราะอะไรนะครับ เราก็ต้องมาดูนะครับว่า อำนาจของเรือทั้งสองตัว เพราะเราดูตัวอื่นไม่ได้ ตัวอื่นมันทรงมันโอเค หน้าเบี้ยก็ เหมือนจะดีโอเคนะครับ ตัวอื่นก็เท่ากันหมด เพราะฉะนั้นเราดูตัวอื่นไม่ได้ แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือเรือตอนนี้นะครับ เรือของสีขาวเนี่ยสามารถเดินได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่นะครับ ห้า หก เจ็ด เจ็ดช่องนะครับ ตอนนี้เรือของสีขาวเนี่ยมีอานุภาพสามารถเดินได้ ทั้งหมดเนี่ย เจ็ดช่อง เรามาดูเรือของสีดำนะครับ ว่าสามารถเดินได้กี่ช่อง สาม สี่ ห้า หก ตรงนี้ก็เจ็ดนะครับ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม ช่องนะครับ เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าเรือสองตัวเท่ากันแต่มีค่าไม่เท่ากัน เออ ตรงนี้ก็ ก็ต้องดูนะครับ ว่าการกินแลกเนี่ยเราจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบยังไง เพราะฉะนั้นจะทำยังไงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา ถอยหนีดีไหม ถอยหนีก็ไม่ดี เพราะจะทำให้อานุภาพของเรือตัวนี้มัน แกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ สามารถบุกเข้ามาได้ เพราะฉะนั้นต้องทำยังไงครับ ก็ต้อง คาไว้เฉยๆอย่างนี้แหละ ใครกินแลกก่อนคนนั้น อาจจะเสียเปรียบนะครับ เราจะเดินเรือตัวนี้มากดขุนอะไรเงี้ยครับ ถ้าเขาเกิดกินมาเราก็กินนะครับ ตรงนี้เรือสีขาวก็จะดีละ เห็นไหม อ่าก็พอจะได้แนวทางกันไปนะครับ สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยก็จะคงจะไม่มีอะไรมากแหละก็คงขอจบการสอนเท่านี้ก่อนก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ